เธอรู้ไหมว่าตอนเนี้ยฉันไม่พยายาม dress เพื่อ impress ใครแล้ว นอกจากตัวของฉันเอง และฉันก็เรียนรู้ได้ว่าการเลือกใส่เสื้อผ้าของเธอในแต่ละวันเนี่ย มันส่งผลต่อชีวิต แล้วก็อารมณ์ mood ของเธอในวันนั้นๆเป็นอย่างมาก วันนี้ฉันจะไป business meeting ถ้าเราไปเจอลูกค้าหรือ partner เนี่ย แน่นอนว่าเราจะต้อง keep it professional ก็จะต้องเลือกใส่เสื้อผ้าที่ดู classy แล้วก็มีลูกเล่นทำให้เขารู้ว่าเราน่ะเป็นคนมีคลาส ฉันก็เลยเลือกใส่จัมสูทสีดำตัวนี้เลยจ้า ปึ้ง จัมสูทสีดำ classy ที่มี detail ลูกเล่นตรงไหล่เป็นผ้าชีฟองเธอ อันนี้คือดู classy แล้วดูมีสไตล์มากๆ ผ้าชีฟองตรงนี้สามารถใส่ได้หลายแบบเธอ เธอสามารถเอาแขนทำเป็นปาดไหล่แบบนี้ก็ได้ดูเก๋เหมือนกัน ถ้าเธอจะลงทุนกับเสื้อผ้าที่มีราคาสูง cutting ดีสักตัวนะ เธอจะต้องเลือกแบบที่มีความคลาสสิก ก็คือ basic สีขาวสีดำ แล้วก็เป็นแบบเป็น pattern ที่ไม่ว่าจะทุกยุคทุกสมัยเนี่ยก็ไม่มีเอา อย่างเช่นจัมสูทตัวนี้เห็นปะ ไม่ว่าฉันจะใส่ในอีกสิบปีข้างหน้า มันก็ไม่มีทางเอาแก อันนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด จัมสูทอันนี้ฉันได้มาจากร้าน Claire Collection เธอ ซึ่งร้านเนี้ยเสื้อผ้าดูดีดู classy ดูแพงมาก มันจะเป็นสไตล์แบบ feminine sophisticated woman แล้วคือ cutting ดีสุดๆอะเธอ แล้วชื่อแต่ละรุ่นนะ เขาจะตั้งชื่อตามชื่อผู้หญิง อย่างจัมสูทอันเนี้ย ชื่อรุ่นว่ามาตา แกเห็นภาพปะ ผู้หญิงที่ชื่อมาตาเนี่ย น่าจะเป็น feel แบบเหมือนมาตาสจวต feel แบบ ซี อี โอ boss lady like she know who she is and you know she's a boss lady จัมสูทมาธาเนี่ย ฉันใส่ไป meeting แล้วฉันรู้สึกว่าเป็นคนที่ powerful มากๆ แก get ปะ แล้วแกก็ match กับจิวเวลรี่ วันนี้ฉันใส่เป็น diamond เป็นเพชรนะจ๊ะ นี่ก็มีสร้อยเล็กๆตรงนี้ นาฬิกาเพชรเหมือนกัน แล้วก็เนี่ยถือกระเป๋า เออ แล้วชุดร้านนี้อีกอันเดรสที่ฉันมีอันนี้เป็นเดรสรุ่นโซเฟีย มีลูกผู้ลากมากดีที่มี taste Imagine โซเฟียคือนั่งรถมาจะต้องมีผู้ชายมาเปิดประตูให้แน่นอน ลุคแบบนี้ไปเจอลูกค้าเนี่ยมันก็จะส่งผลถึงความน่าเชื่อถือของเธอ และเธอจำไว้เลยนะว่าเสื้อผ้าที่เธอใส่ในวันนั้นเนี่ยมันจะส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกที่เธอมีต่อตัวเอง เพราะฉะนั้น always dress up and dress well แล้วถ้าเธออยากจะเป็นผู้หญิงที่ดูดีมีคลาสน่ะ เธอจะต้องเลือก quality over quantity คุณภาพต้องมาก่อนปริมาณนะจ๊ะ วันนี้มาต้าไป meeting แล้วนะคะ